สวัสดีอาจารย์ เพื่อนๆและพี่ๆทุกคนค่ะ ค่ะดิฉันนางสาววิชิราวันค่ะ
นายทัศนัยสังเกตครับ
นายโสพลจอมทองครับ
นาย Jetsada Suwanboriboon ครับ
ค่ะ และในปัจจุบันนี้นะคะ ผู้คนหลากหลายมากมายใน ทั่วทุกประเทศในโลกนี้ ต่างมีอาชีพ มีการงาน มีทุกอย่างที่ทำไม่เหมือนกันนะคะ แล้วมีอาชีพหลากหลายแตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีข้อบังคับกฎเกณฑ์หรือพวก กฎต่างๆ หลักการต่างๆ ให้นำทางไปแบบว่า ซึ่งแล้วก็มีจรรยาบรรณต่างๆ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือว่าแพทย์หมอต่างๆ ก็มีจรรยาบรรณมีหลักการของตัวเอง แล้วก็ครูเหมือนกันค่ะ ซึ่งพวกเราเป็นครุศาสตร์จบไปเป็นครู
ต้องให้ความร่วมมือคำแนะนำหรือคำปรึกษาครับ ความช่วยเหลือแก่เพื่อนครูด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวหรือเรื่องการงานนะครับ ก็ตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับ รวมไปถึงเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนนะครับ เพื่อให้คำแนะนำ ความรู้ต่างๆนะครับ เพื่อให้คนในชุมชนนะครับนำไป พัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนนะครับ และถ่ายทอดความรู้นั้นให้คนในชุมชนนะครับ เพื่อ คนในชุมชนชุมชนครับนำความรู้นั้นมาพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนให้ดียิ่งขึ้นครับ
ต่อไปเป็นเรื่องพฤติกรรมสำคัญนะครับ หนึ่ง ให้ความร่วมมือแนะนำปรึกษาแก่เพื่อนครูตามโอกาส และความเหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีครูท่านใหม่เข้ามานะครับ เราก็ควรให้คำแนะนำกับครูท่านนั้นว่าต้องทำอย่างไรบ้าง วางตัวยังไงบ้าง หรือมีปัญหาอะไรครับ ให้ปรึกษาแก่เพื่อนครูร่วมกันนะครับ ข้อสองนะครับ ให้ความช่วยเหลือ ด้านทุนทรัพย์สิ่งของแก่เพื่อนครูตามความเหมาะสมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูบางท่านอาจจะ
โดยร่วมกันจัดสร้าง ห้องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ห้องสมุดและบ้าน หลังเรียนครับ รวมทั้งปรับปรุง ภูมิทัศน์ของบริเวณ บ้าน นอกอาคาร ทั้งนี้เป็นการร่วมมือของคณะครู ของอำเภอมัญจาคีรี ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ ของบ้านหนองใส ใน อำเภอมัญจาคีรี ศูนย์การเรียนรู้บ้านหนองไหของอำเภอมัญจาคีรีเป็นความร่วมมือระหว่าง คณะครูของอำเภอมัญจาคีรีและ ชุมชนหมู่บ้านโรงเรียนของบ้านหนองไหครับ
ค่ะ และสรุปได้ว่านะคะ คือ ระหว่าง ชุมชน โรงเรียน คณะครู จะมีความสัมพันธ์ตลอดเวลา มีความสัมพันธ์กันตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ คืออย่างเช่น เวลาชุมชนมีเรื่องเดือดร้อนช่วยเหลือ คณะครูก็จะเข้าไปช่วย ยื่นมือช่วยด้านทุนทรัพย์ หรือว่ากำลัง แล้วก็ช่วยทุกอย่างอย่างเช่น ลูกศิษย์มีความเดือดร้อน พ่อแม่ ไม่ค่อยมีตังค์หรือว่าไม่มีเวลา ครูก็คอยจะช่วยเหลือตลอดเวลา ในทางกลับกันนะคะ เวลาที่โรงเรียนมีความเดือดร้อนอะไร อย่างเช่นต้องการกำลังคน คนในชุมชน คนในหมู่บ้านนี้ค่ะ ก็จะเข้าไปช่วย เช่นมีงานกีฬา มีอะไร ไม่มีคนทำกับข้าวอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่น ที่หมู่บ้านดิฉันนะคะ จะมีงานกีฬาประจำปีทุกปี แล้ว ครูก็ไม่เยอะเพราะว่าเป็นโรงเรียน บ้านนอกนิดนึงอะค่ะ ครูก็ไม่เยอะ พัดลมก็ไม่มีอะค่ะ ก็ช่วยๆกันทำ
ครูด้วยกันใช่ไหมครับ คือผมมีปัญมีคำถามว่าถ้า เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
นี่เดี๋ยว ถ้ามีพวกยังไงล่ะครูไปช่วยครูนี่อย่างเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะ
ก็จะมีการช่วยเหลือกันยังไงครับ
เอ่อ ที่พูดถึงว่าครูไปช่วยเหลือคนในจังหวัดสามจังหวัดภาคใต้ หมายถึงในเรื่องไหนคะ
ใน
ในด้าน
ด้านชุมชนแล้วก็ครูด้วยกันเองครับ
ก็อย่างเช่น ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีแบบ เอ่อ มี โจร มีผู้ร้าย มีคนที่แบบว่าคอยสร้างความวุ่นวายใช่ไหมคะ ก็เราเป็นครูใช่ไหมคะ ก็จะไปช่วยเขาก็ต้องช่วยในเรื่องการเรียนการสอนแบบว่าเด็กแถวนั้นก็รุ่นใหม่ เราก็ต้องมีจิตอาสาให้มากกว่าเดิมอะค่ะ ก็ อ่ะตอนนี้อาจจะไม่มีคนที่แบบว่ากล้าไปแล้ว เราก็ในเมื่อรู้ว่าไม่มีเราก็ควรต้องมีจิตอาสาให้มากขึ้น แล้วก็ไปพัฒนาไปช่วยเหลือเขาอะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีกลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ